ไม่มีผมเลยไม่ได้นะครับถ้าไม่มีเพื่อนผู้น่ารักคนนี้นะครับ ผู้เปิดโอกาสอันยิ่งใหญ่นะครับให้ได้รู้จักกับธุรกิจ M-Star นะครับคุณบอยพุทธิเมธศรีพรหมครับ แล้วก็ ผู้สอนงานนะคุณพัฒนาคานะครับตรงนี้นะครับ ตื่นเต้นครับขออนุญาตนะ
อันนี้เขาเรียกว่าตลกอุปกรณ์
ครับ ครับก็วันนี้ครับดีใจมากๆครับ วันนี้ผมไม่ได้ แค่ขึ้นแค่โกเพียงคนเดียวนะครับไม่ใช่ว่ามูฟคนเดียวนะครับทีมงานผมมูฟเกือบสิบคนนะครับนะฮะที่ใต้องค์กรผมไม่ว่าต้องขอขอบใจทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่เคนกับคุณบอยคุณพัฒนะครับก็ผมยังสั่นอยู่เลยครับตอนนี้ไม่ใช่โทรศัพท์เข้านะครับตื่นเต้น <laughs> ครับผมครับก็จริงๆเนี่ย การที่จะเป็นโก ผมย่ำบอลมาถึงก็ถือว่าพอสมควรนะครับแต่พอวันนี้มันได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างกับตัวเองครับ ผม บางคนอาจจะได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็น upline หรือระดับระดับถัดไปหรือระดับสูงนะครับสิ่งแรกนะครับที่เพื่อนๆทุกท่านนะครับหรือพี่ๆนะครับต้องเคลียร์ไม่ใช่เคลียร์กับ คนที่เราจะไปคุยด้วยนะครับหรือว่าเราจะไปเปิดโอกาสนะครับคนแรกที่เราจะต้องทะเลาะให้มากๆให้หนักๆด่าด่ามันให้หนักๆเลยนะครับก็คือตัวเราเอง จริงๆครับ ถ้าเราไม่เคลียร์เนี่ย วันนี้เราไม่ชัดผมบอกได้เลยว่าคุณก็ไม่เจอคนที่ชัดเหมือนกัน นะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นเพชรเพชรก็ตามจะเดินตามมาคุณถ้าคุณเป็นทองทองก็จะตามมาคุณครับ เคล็ดลับมีแค่นี้แหละครับครับผมครับ
โอเค อ่า แต่แต่ลืมอะไรไหม
นะครับ
ลืมอะไรไปไหม
อ๋อเป้าหมายนะครับ
บอยบอยรอฟังอยู่นะ <laughs> โอเคครับประกาศเป้าหมายครับ
ครับผมครับก็เป้าหมายนะครับ อ่า ภายใน สิ้นเดือนที่จะถึงนี้นะครับในในในรอบต่อไปเนี่ยผมตั้งตั้งใจว่าจะเป็นอ่า Pearl Star ครับครับครับ
โพสตาโพสตา ขอบคุณมากครับ